ก็เห็นผมเลยผมยืนอยู่กลางถนนเลยเนี่ย
อ๋อพี่อยู่ซอยถนนใหญ่เลยเหรอ
ใช่ใช่
โอเคครับพี่
ผมอยู่
Así que dale pum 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 pum, le vuelvo a mi sazón, son, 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 son. Todo pienso con mi bom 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 bom. Quiero tu golpe, te dame el duro. Tú me llamas, vamos pa' tu casa.
ย้ายรถเก๋งเลยรถเก๋งเลยรถเก๋งเลย
เอาเก่งคันขาว
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมตามไป
มาแล้วครับอือหือ อือหือ มาแล้วครับตั้งสเต็ปรอวิเด็กๆเด็กๆบ๊ายบาย
ใครเนี่ย
ฮะ
สวัสดีค่ะยังเป็นเก้าสวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอู้เด็กๆน่ารักสวัสดีครับ
ใครเนี่ยชื่อใคร
ว่าแล้วต้องไปซอยนู้น
มันอยู่ใกล้กันนี่เองเนาะพี่
ใครเนี่ย
เพราะว่า GPS มันจะข้ามกำแพงไปฝั่งนู้น
อืม
ชื่อใครเนี่ยชื่อใคร
จ๊ะเอ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ ไอ้ที่ใส่เสริมมาใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้เป็นตัว production
เออสวยดีเว้ย
พี่แซมเอาไปแล้วเมื่อคืนอันหนึ่ง
เหรอ โอ้โห
พี่แซมจัดอย่างไวแล้วก็วันนี้ก็ส่งลูกค้าไปอันหนึ่ง
ทำไมเหมือนป๊าป๊าพุง
เดี๋ยวหลังปีใหม่มีมาอีกพี่
ว่าผมจะเอาอยู่เนี่ย เพราะว่ามันใส่ที่ซ้อนได้ด้วย
ใช่พี่ใส่ได้
อันนี้ฝาครอบใช่ไหม
ครอบครับ
เออนั่นแหละ
มีกับผมก็มีเหลืออยู่เอาไหมล่ะ
เอา
เดี๋ยวไม่ให้เดี๋ยวหลังปีใหม่เอาให้
เออ
ดีครับเพื่อนๆเจอกันกับผมเคโต้ช่อง Bigbike Story นะครับวันนี้ผมจะมาติดตั้งชิวแล้วก็กาดหม้อน้ำให้พี่ปูนะครับ นี่กาดหม้อน้ำเดี๋ยวนี่กาดหม้อน้ำนี่ดูกล้องเข้ากล้องไหมนี่ YouTube เข้า YouTube นี่นะทำหน้าหล่อๆ
เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่กาดหม้อน้ำ แล้วก็นี่ชิวดำ สีดำเข้มอันนี้เราจะติดใส่เจ้างูเขียวของพี่ภูมินะครับ
แต่เอาแค่นี้นะ มีมาแค่นี้นะ
มันไม่น่าจะใส่
เออมันเวอร์ไปไง
มันเวอร์แกนั่นแหละ เอากลาง
รถจะหมุนน่ะแล้วก็สไลด์ แล้วเอาขายันออกมา กระบะข้างหลังจอดเลย
โอเคแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ติดตั้งการ์ดหม้อน้ำแล้วก็ชิวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไปดูนะครับ นี่ชิวดำเข้มนะครับ ชิวดำเข้ม แล้วก็ การ์ดหม้อน้ำ นี่ การ์ดหม้อน้ำเป็นสแตนเลส304นะครับ เคลือบเงาแบบเขาเรียกว่าชนิด BA นะครับดูดิเงาวับอะ ยังไงครับเพื่อนๆนี่ครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ การ์ดหม้อน้ำกับชิวนะครับ ของแบรนด์ Magnum Racing นะครับ ก็สามารถ ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป ก็นี่ครับ Magnum Racing Shop สุดหล่อนี่ ดูฝั่งนี้ นี่มองเห็นนะครับ นี่มองเห็นทะลุนี่เห็นหน้าน้องเลยเห็นไหมเราสามารถมองทะลุชิวได้นะครับ ไม่ใช่ว่าดำมืดอะไรนี่
จะขายไม่ออกก็เพราะไอ้หน้าเด็กนี่แหละ
อะไร
นี่ การหม้อน้ำเงาวุบ โอเคนะครับสำหรับคลิปติดการ์ดหม้อน้ำแล้วก็ชิว เจ้า ZX25R นะครับหล่อๆกันไปนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่กับช่อง Bigbike Story นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอกราบลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ